สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะครับที่ชมและฟังรายการ Color Life นะครับทาง FM99 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์บ่าย2โมงถึงบ่าย3โมงนะครับเป็นพิเศษเป็นพฤหัสบดีเนี่ยหลังจากเราจัดรายการทางวิทยุเสร็จนะครับผมจะมีรายการกินอย่างสมเกียรติเนี่ยอยู่ในช่วงวางประมาณเวลาบ่าย3โมงเข้าไปดูได้ที่แฟนเพจ Facebook ของ FM99 วันนี้เราอยู่กับร้านอาหารจีนกวางตุ้งเจ้านี้เนี่ยอาจารย์สันติเสริมบอกว่าอร่อยแล้วรู้จักกันมานานนานเป็นเวลากว่า 30 ปีเลยทีเดียวเพราะว่าเชฟคนนี้เนี่ยเขาอยู่เมืองไทยมา 30 ปีแล้วมาจากฮ่องกงเรามารู้จักคุณจอนนี่คุณจอนนี่ครับ
สวัสดีครับ
คุณจอนนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตกลงร้านเราชื่อร้าน
ฟุกหยวน
ฟุหยวนเป็นภาษากวางตุ้งแปลว่าอะไรอ่ะ
ครับผม อืม โชคลาภกับ
โชคลาภ
อาหารหอม
อาหารดีกินแล้วมีโชคลาภถูกรางวัลที่หนึ่ง
ครับผม ครับ ครับ
ใช่ไหม ร้านฟุหยวนนี่เปิดมากี่ปีแล้ววะ
อ่า ประมาณปีแล้วครับ
ฮะ
ปีหนึ่งนะครับ
เพิ่งเปิดปีหนึ่งแต่ว่าเชฟเนี่ยอยู่เมืองไทยมา30 ปีทำมาเยอะแล้วหลายหลายร้านแล้วเราไม่ต้องบอก
ครับ ครับผมใช่ครับ
แล้วยังไงไปยังไงมายังไงเนี่ยถึงมาอยู่เมืองไทยเนี่ยถึงมาทำร้านเมืองไทยอ่ะ
อืม
ใครไปเจออ่ะ
ก็ สมัยก่อนนะผมเข้ามาที่พันทิพย์พลาซ่าเนี่ยฮะอืมครับ
โอ้ใหญ่มาก อ๋อมาเบื้องต้นที่พันทิป
ครับผม
หลังจากนั้นมาก็ไปร้านนู้นร้านนี้โรงแรมนี้โรงแรมนู้น
ใช่ครับอืม
จนมาถึงวันนี้อยากเปิดร้านของตัวเอง
ใช่ครับ ครับ
ปีหนึ่งแล้ว
ตอนนี้แก่แล้ว
อ๋อไม่แก่ ยังหนุ่มหล่อเฟี้ยวอยู่เลยเพราะฉะนั้นอาหารที่ร้านก็จะเป็นอาหาร
อืม
จีนกวางตุ้ง
ครับ
เป็นหลัก
ใช่ครับก็บินโบราณโบราณหน่อยกับ อาหารชาวบ้านหน่อย
เพราะฉะนั้นใครที่อยากกินอาหารแบบกวางตุ้งนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลไม่ว่าจะเป็นพวกหูฉลามจะเป็นกั้งจะเป็นเป๋าฮื้อจะเป็นอะไรมีหมด
มีครับ
อันนั้นเป็นแบบหรูหน่อย
ครับผม
หรือใครจะกินแบบชาวบ้านหน่อยอย่างผมชอบแบบอาหารพื้นบ้านเราก็มีเพราะฉะนั้นที่เนี่ยหลากหลาย
ครับ ครับ ครับผม
ใช่ไหม
ที่นี่ใช่ครับ
หลากหลายมีทั้งแบบใครจะกินเป็นหมื่นก็ได้
ครับ
กินเป็นร้อยก็ได้
ใช่ครับ
มาได้เลย
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าบรรยากาศอาหารกวางตุ้งเนี่ยถ้าเราพูดเราคุยกับคุณสันติสุวิมลอาจารย์สันติเนี่ยในรายการตลอดเวลาว่าถ้าเราพูดถึงอาหารจีน อาหารจีนที่รับความนิยมมากที่สุดเนี่ยในโลกเนี่ยต้องเป็นอาหารจีนกวางตุ้ง
ครับผม
เพราะอะไร มันมีจีนไหหลาไหหลำแต้จิ๋วฮกเกี้ยนกวางตุ้งเยอะไปหมดทำไมอาหารจีนกวางตุ้งได้นิยมทั่วโลก
อืม ก็ อาหารกวางตุ้งนะเขาบินเชงเชงใสๆ น้ำมันไม่เยอะ
อ๋อไม่มัน
ครับ
ไม่เป็นเชงเชงใสๆเอาละครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราอยู่ที่ร้านของพี่จอนนี่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าช่วงหน้าเนี่ยเรามีอาหารกวางตุ้งอะไรให้กินบ้าง
ครับ
เอาละครับช่วงนี้ก็มาดูว่าเฮียจอนนี่จากร้านฟุกหยวนเนี่ยจะมีอาหารกวางตุ้งอะไรให้กับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะครับได้กินบ้างแล้วผมก็กินอย่างสมเกียรติด้วยเริ่มจากเมนูนี้เลยอันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้ไก่ฉีกครับ
ไก่ฉีกคือ
อันนี้ของไก่บ้านนะ
เอา ไปทำอะไร
ไก่บ้านหมักเสร็จแล้วไป
เอาไก่บ้านมาหมัก
ใช่ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็
หมักเสร็จแล้วต้มออกมา
ปรุ
ใช่ครับ
งรสแล้วก็ฉีก
ฉีกเป็นเส้นๆเลย
อันกินกับ
น้ำจิ้มนี่ครับ
อันนี้เป็น
อันนี้ซอสพริกครับ
ซอสพริกอันนี้เหมือนกันไหม
เหมือนกันครับ
แล้วเมนูนี้นะทีละเมนู
อันนี้นะเล็กเต้าหู้น้ำแดงครับ
เต้าหู้น้ำแดง
ครับผม
อันนี้ก็เป็นกวางตุ้ง
ใช่ครับกวางตุ้งเท่ๆเลย
ใส่เห็ดด้วย มาถึงอันนี้เปิดหม้อแล้วเดี๋ยวนี้ก็เปิดให้โอ้เมื่อกี้เราถ่ายไปแล้วเอามาที่โต๊ะแล้วผัดเลยอ่ะ
ครับ
อันนี้เป็นอะไรฮะ
อันนี้เขาภาษากวางตุ้งว่าเจเจ เจเจว่าเมื่อกี้ผัดออกมาใช่ไหมมีเสียงดังเฉดเฉดเฉดอยู่ใช่ป่ะ
โอ้มีชู
ใช่แหละเขาว่าเล็กเจเจ
ใช่ อันนี้หมายถึงว่าอันนี้เป็นตัวหม้อร้อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ร้อนเลย
อันนี้โมประมาณ900องศา
ร้อนเลย โอ้900 องศาแล้วก็เอาผักกาดอันนี้ผักกาดแก้วแล้วเอามาผัด
ครับ ใช่ครับ
ในกวางตุ้งเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
เจเจครับ
นะครับอันนี้เป็นอะไรต่อครับ
อันนี้เนื้อตุ๋นครับ
เนื้อตุ๋น
อันนี้เป็นอาหารโบราณมากเลยนะเนื้อตุ๋น
เฮียจอนนี่เขาบอกว่าเมื่อกี้เราผมว่ากินเนื้อแต่บางทีคือไม่ได้กินบ่อยมากแต่คราวนี้เฮียจอนนี่บอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่คนสั่งเยอะเป็นเนื้ออะไรครับ
ครับ ใช่เขาชอบอันนี้เขามีเอ็นแก้วกับเนื้อสามชั้นบัดตุ๋นพร้อมกัน
โอ้ อันนี้เอาไปตุ๋น
ครับ
นานนะ
หลายชั่วโมง
หลายชั่วโมงนะ
ครับผม
แล้วก็ปรุงรส
ใช่ครับ
อันนี้เหมือนเนื้อตุ๋นที่ฮ่องกง
เหมือนกันเลย
เมนูต่อไป
โอ้โหนี่โบราณมากเลย
อันนี้โบราณอีกกวางตุ้งโบราณเลยโอ้อันนี้เป็น
เนี่ย ข้าวอบโมลิน
ข้าวอบหม้อดินคือเวลาเราไปที่กวางตุ้งอ่ะเราจะมีร้านข้าวอบหม้อดินเยอะมาก
อันนี้ อ๋อใช่ครับ
เพราะคนกวางตุ้งชอบกินข้าวอบหม้อดิน
เขาอยากจะยิ่งหน้าหนาวแล้วยิ่งชอบมากเลยที่ไหนก็มีขายนี่
ใช่ ใช่ อันนี้นอกจากหน้ากุนเชียงมันก็มีอบหลายอย่างมีไก่เผือกมี
ครับ มีไก่ มีไก่แล้วมีซี่โครงหมูมีปลาเค็มหมูสับก็ได้สั่งได้ครับ
สั่งได้ มีทั้งหมดกี่ชนิดครับ
สี่ห้าชิ้นเลยครับ
ข้าวอบหม้อดิน 4-5 ชนิดสั่งได้นะฮะ
อืม
เอาละอีก2เมนูเมนูนี้อะไร
อันนี้นะ
โอ้อันนี้ซุปเชงเชงอ่ะ
อันนี้นะ ไก่ตุ๋นตังกวยสด หอมมากเลยนะ
ไก่ตุ๋นตังกวยสดตังกวยเนี่ยเป็นพวกเขาเรียกอะไรล่ะเป็น
ใช่ครับ
ยาโปอ่ะใช่ไหม
ใช่กินแล้วเจ็บโป๊ะ
คนจีนชอบอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
กินเพื่ออะไรฮะตังกวย
ดังกวยได้กินเสร็จแล้วช่วยกับผู้หญิงที่เส้นเนื้อนี่นะ
เดินเลือดเดินดีใช่ไหม
ใช่บางคนกับผู้หญิงนะหนาวใช่ไหม เขากินเสร็จแล้ว
อากาศหนาวกินแล้วอุ่น
บุญบุญดีมาก
เมนูสุดท้ายในวันนี้
อันนี้นะส่วนใหญ่แล้วท่านก็คอยทานหมูเปรี้ยวหวาน
หมูเปรี้ยวหวานโอ้ไก่เปรี้ยวหวานหมูเปรี้ยวหวานปลาเปรี้ยวหวาน
ที่ไหนก็มีใช่ไหม ก็ช่วงนี้เราก็เห็นนะสวรส ผลไม้เนี่ยผลไม้สาวรสเปรี้ยวๆผมก็เปลี่ยนแปลงเขาหน่อย
เสาวรสเปรี้ยวๆอ่ะ อ่ะ
ก็ว่า
สับปะรดไม่ต้องใส่
อืมใช่ครับ
อันนี้เป็นปลาหรือเป็นอะไรฮะ
อันนี้บินเนอร์ครับเนื้อหมูครับ
อ๋อเนื้อหมูผัดเสาวรส
ครับ ครับ
ทั้งหมดเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยนะครับยังเป็นส่วนน้อยของเมนูในร้านเนี่ยมีทั้งหมดกี่เมนูเฮีย
เรา30กว่าอย่างครับ
30 กว่าอย่าง เบอร์โทรศัพท์ถ้าใครอยากมากินมีเบอร์ไหม
มีครับ
เบอร์อะไรดี
0888042888
อีกทีครับ
0888042888
นี่จำง่ายฟังง่ายไงแล้วร้านเนี่ยอยู่ไม่ไกลรัชดาซอย 17 ก็ได้
ใช่
ร้านเหมือนอยู่ในประเทศอยู่ฮ่องกงหรือว่าอยู่มาเก๊าเลยอะร้านบรรยากาศได้ดีมากเลยเนาะ
ครับผม ครับ
เอาละเดี๋ยวช่วงหน้าเรามากินอย่างสมเกียรติกันครับ เอาละครับอดรนทนไม่ไหวแล้วกลิ่นหอมยั่วยวนใจเหลือเกินเฮียจอนนี่ว่าจะเจียแล้วว่าจะกินเจียภาษาแต้จิ๋วถ้ากินภา
อืม อืม
ษากวางตุ้งว่า
เสก
เสก
อืม
อ๋อที่ฮอเสก
ใช่ครับ 好食
โฮเสกอ่ะ
ก็อร่อย
โฮเสกอ่ะ
อืมอืม
เอาละเริ่มที่ไก่เลยอันนี้คือจานโปรดแล้วอาจารย์สติบอกว่าอร่อยมากพลาดไม่ได้เลยอันนี้คือไก่ฉีกนะฮะเดี๋ยวผมวันนี้ก่อน ไก่ฉีกจิ้มกับนี่เลยเนาะเรากินคนเดียวเราก็ใช้คนเดียวเลยนี่ นี่ โหเสร็จ อร่อย
ครับ
อันนี้เต้าหู้
ครับ
นี่ เต้าหู้ส่งเต้าหู้น้ำแดง
ครับ
สูตรกวางตุ้ง อ๋อฮักก้าเองก็อยู่กวางตุ้งเหมือนกัน
หอม
หอมอ่ะ พอกัดเข้าไปนะ พอสัมผัสที่ลิ้นเนี่ยกลิ่นเต้าหู้อ่ะ
ใช่ครับ
แตกหอมมาก
อืม
เป็นเรื่องสั่งพิเศษไหมเต้าหู้อะไรเงี้ย
อืมครับ
สั่งพิเศษใช่ไหม
ครับเต้าหู้ไม่เหมือนกันไง
เราสั่งมีร้านสั่งต่างหาก
อืม
สั่งให้ทำแบบนี้แบบนี้นะ
ครับ
อันนี้เป็นผัดผักที่บอกเจเจ
อืม ใช่ครับอืม
นี่นะฮะเมื่อกี้ผัดมาดูสิ สดๆเลยอ่ะ ว้าว ผักสดๆเลยที่ร้านเนี่ยเปิดกี่โมงกี่โมงครับเฮีย
11 โมง ถึง 5 ทุ่มครับ
มื้อกลางวัน 11 โมงมื้อเย็นตอนทุ่ม 2 ทุ่มมื้อดึกๆใครไปไหนมาโทรมาก่อน 5 ทุ่ม
ครับ
สั่งได้นั่งได้ถึงเที่ยงคืนไหม
ได้ครับ ได้ครับ
แล้วคนสั่งเทคเอาท์ได้
อ๋อได้ครับเขาโทรมาใช่ครับ
เยอะเนาะช่วงโควิดอะยิ่งเยอะสั่งกลับไปกินบ้าน
ครับผม ใช่ใช่ครับ
กรอบสดหอม ผัดที่โต๊ะเลยนะ อันนี้เนื้อตุ๋นโบราณกวางตุ้ง
เนื้อตุ๋น
มีเอ็นมีเนื้อเปื่อย
ใช่ครับ
ตุ๋นนานแล้วมีหัวไชเท้า กินใช้ตะเกียบนานเพราะเรา นี่เนื้อตุ๋นนะ ละลายในปากเลย
อืม มันเนื้อหอม
มันนุ่มมากอ่ะ
อืมอืม
แล้วรสชาติดีมาก ตอนนี้ถึง บอกแล้วว่าที่กวางตุ้งเนี่ยนะมณฑลกวางตุ้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกวางเจาเป็นหลายๆเมืองที่เฮียจอนนี่บอกแล้วว่าเขานิยมกินข้าวอบหม้อดินเพราะว่าอากาศเขาจะหนาวเขาคือจะหนาวเลยแหละช่วงหนาวก็หนาวมาก
ใช่ครับ ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นข้าวเขาอบหม้อดินไม่เหมือนบ้านเราเขาอบคือเขาหุงในนี้เลยอ่ะหุงในหม้อดินเลยอ่ะเขาข้าวสารไปใส่อ่ะใช่ไหมแล้วก็อบมาเป็นแบบนี้เลยนี่
ครับ
อร่อยมากเนี่ยวันนี้จะได้กินอีกทีละแต่คนจีนคนนี้ไม่แก่นะ
อืม
คนนี้ยังวัยรุ่นใช่ไหม
อืมขอบคุณมากมากอืม
นี่
เนี่ยครับนั่น
โอ้
ใช่ไหมเขาใช้หม้อหุงมา
โอ้จริงๆโอ้นี่เลยอ่ะโอ้
อืม
โอเคเลยอ่ะ
อืมมีข้าวตั้งอยู่ข้างล่างเนี่ยใช่ไหม
นี่
อืม
หอมมาก
ครับ
อันนี้ตอนนี้แกงจืดละอันนี้ซุปละ
อืม ครับผม
ซุปตังกวยไก่ตังกวย
ครับ
ตังกวยสดอันนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ตังกวยสด ทานได้หมดเลยเนาะ
ทานได้ครับ
ตังกวยสด ซุปน้ำก่อน ไก่นี่เป็นไก่บ้านหรือไก่พันธุ์นะเนี่ย
ไก่บ้านครับ
โอ้ ระยะตังกวยเลยอันนี้เป็นซุปไก่บ้านตังกวยสด สูตรกวางตุ้ง เชงเชงอ่ะ
อืมหอมนะ
เวลาเราดูหนังฮ่องกงอ่ะเอาไปถึงกินน้ำซุปเนี่ย
ใช่ครับ
กินแล้วบำรุงอ่ะ
อืม
อร่อย เชงเชง
ครับ
มาปิดท้ายด้วยเสาวรส หมูเปรี้ยวหวานเสาวรส สูตรเฮียจอนนี่
ขอบคุณครับ
นี่คุณสติได้กินหรือยังฮะอาจารย์สติได้กินหรือยังอันเนี้ย
อืมขอทานนะครับ
ไม่ช้อยได้กินหรือยัง
ครับอืม
นี่ ร้านนี้นะฮะเปิด 11 โมงถึง 5 ทุ่มนะฮะแล้วเบอร์โทรศัพท์บอกอีกทีนึงครับเบอร์โทรศัพท์
อืม0888042888
หยุดวันอะไรฮะ
อืม
ไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดครับ
ไม่มีวันหยุดนะครับแล้วเฮียทำเองพี่จอนนี่ทำเองเกือบทุกเมนู
ครับผม
มีลูกน้องช่วยนิดหน่อย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าความอร่อยเนี่ยเหมือนกันทุกจานนะครับอันนี้ก็จะเป็น หมูผัด เปรี้ยวหวานเสาวรส
หอมกลิ่นผลไม้นะ
หอมหอมสับปะรด
ครับ
เปลี่ยนจากสับปะรดเป็นสับปะรด
ครับ
11 โมงถึง 5 ทุ่ม
ครับผม
ทุกวันไม่มีวันหยุด
ครับ
จอดรถหน้าร้านได้
ครับ
วันนี้ พี่จะสมเกียรตินะครับกับร้าน ฟุ
หยอน
หยวนแบบผมเนี่ยฟุหยวนนะฮะรัชดา 17 อินทมระ 45 เข้าได้ 2 ทางเลยนะครับร้านสบายๆอากาศดีบรรยากาศดีนะครับแล้วที่สำคัญคือร้านเขาเป็นกวางตุ้งแท้ๆโดยฝีมือของพี่จอนนี่นะครับกับร้านนี้ถ้าใครอยากกินอาหารกวางตุ้งแท้ๆแบบโบราณมีแบบปัจจุบันมีทุกอย่างให้เลือกสรรนะครับต้องมาที่นี่ครับฟุ
หยอน